นิ้วรัก เอ้ย นิ้วล็อกค่ะคุณหมอขาทำยังไงดีช่วยด้วยค่ะ
โอเคครับ สถานการณ์อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าสถานการณ์นิ้วล็อกครับผม โอเคครับ นิ้วล็อกนะครับก็คือเกิดจากที่ปลอกหุ้มเอ็นนะครับ มันเกิดการเสียดสีจากการใช้งาน ปลอกหุ้มเอ็นก็เลยหนาขึ้น พอหนาขึ้นนะครับ มันก็กดทับบนเส้นเอ็นครับ เราดูจากรูปนี้ได้เลยครับ รูปนี้นะครับแสดงถึงตัวเอ็นและปลอกหุ้มเอ็นที่หนาขึ้น ตัวเอ็นเนี่ยที่อักเสบก็บวมขึ้นเช่นกัน ก็จะไม่สามารถที่จะลอดผ่านตัวปลอกหุ้มเอ็นได้อย่างราบรื่นเหมือนปกติครับ ส่งผลให้มันเกิดอาการกึกกึกนั่นเองครับ ในบางเคสนะครับที่อาการเป็นมากจะไม่สามารถลอดผ่านได้เลยครับ นั่นแปลว่านิ้วเนี่ยมันก็จะรักตลอดไปครับหรือนิ้วมันจะล็อกค้างไว้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แนวทางการรักษานะครับ เราก็ต้องไปเลาะตัวปลอกหุ้มเอ็นครับ เพื่อให้นิ้วเนี่ยมันสามารถที่จะขยับได้เหมือนปกติ หรือเรียกว่าเลาะพังผืดก็ได้ครับ แต่ปัจจุบันครับเราสามารถที่จะใช้เครื่องอัลตราซาวด์ครับดูเข็มของเราดูปลอกหุ้มเอ็นพังผืดแล้วก็เส้นเอ็นตลอดเวลาที่เราทำหัตถการครับทำให้โอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บของตัวเอ็นจากปลายเข็มลดลงไปมากครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องผ่าตัดครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะเลาะปลอกหุ้มเอ็นครับโดยที่ใช้เข็ม และเราสามารถที่จะเห็นเข็มกับปลอกหุ้มเอ็นตลอดเวลาในเครื่องอัลตราซาวด์ครับแต่มีข้อเสียนิดนึงครับหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้ว
ค่ะ
นิ้วก็จะไม่รักใครอีกเลยครับ
และรักคุณหมอได้ไหมคะ
<laughs> โอเคครับ